เคยไหม ที่รู้สึกว่าทำไมชีวิตมันยากจัง เหมือนแบกกระสอบข้าวขึ้นเขาตลอดเวลา เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้อาจเปลี่ยนมุมมองคุณที่มีต่อเวลาไปตลอดกาล การครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ มีชายชราผู้เปี่ยมด้วยปัญญา วันหนึ่ง เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้าไปถามเขาว่า ท่านครับ ช่วยสอนผมเรื่องคุณค่าของเวลาหน่อยได้ไหม ชายชรายิ้มและตอบว่า พรุ่งนี้เช้าตี 6มาหาข้า แล้วข้าจะแสดงให้เจ้าเห็น เช้าวันรุ่งขึ้น เด็กหนุ่มมาสาย ตี 6:30ชายชราไม่ว่าอะไร เพียงแต่ยื่นกระสอบข้าวเล็กๆให้เขา แล้วบอกให้แบกขึ้นเขาไป เด็กหนุ่มบ่นอุบ แต่ก็ทำตาม มันเป็นการปีนเขาที่ยากลำบาก กินเวลาเกือบ2 ชั่วโมง กว่าเขาจะกลับลงมาด้วยความเหนื่อยล้า ชายชราถามว่า เจ้าได้เรียนรู้อะไรบ้าง เด็กหนุ่มเหงื่อโทรมกายตอบว่า แบกข้าวขึ้นเขามันยากครับ ชายชราหัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่า ดี พรุ่งนี้มาใหม่ มาให้ตรงเวลา ตี 6ตรง วันรุ่งขึ้น เด็กหนุ่มมาตรงเวลา คราวนี้ชายชราให้กระสอบข้าวเดิม แล้วบอกให้เดินขึ้นเขาไปอีกครั้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับต่างออกไป การเดินขึ้นเขารู้สึกง่ายขึ้นมาก อากาศเย็นสบาย เส้นทางก็ดูชัดเจนกว่าเดิม เขาใช้เวลาเพียงชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จ เมื่อกลับลงมา ชายชราถามว่า วันนี้เจ้าได้เรียนรู้อะไร เด็กหนุ่มครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่า การทำสิ่งที่ยากตั้งแต่เนิ่นๆ มันง่ายกว่าการทำในภายหลังครับ ชายชรายิ้มแล้วกล่าวว่า ถูกต้อง นั่นแหละคือคุณค่าของเวลา เมื่อเจ้าเคารพเวลา เวลาย่อมตอบแทนเจ้า แต่เมื่อเจ้าปล่อยปละละเลย งานเดิมก็จะยากขึ้น ยาวนานขึ้น และเจ็บปวดมากขึ้น เวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เรามี ยิ่งกว่าเงินทองหรือทรัพย์สินใด ๆ เมื่อเวลาผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถเอามันกลับคืนมาได้ เวลาไม่เคยรอใคร แต่ใครบางคนก็รอเวลาไม่ไหว นาทีทองไม่ได้มีไว้แค่ซื้อของ เรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของทุกนาที เริ่มต้นให้เร็ว มุ่งมั่นตั้งใจ และใช้เวลาของคุณอย่างชาญฉลาด เพราะชีวิตถูกสร้างขึ้นจากช่วงเวลาที่เรามักจะมองข้ามไป แล้วคุณล่ะ จะเริ่มใช้เวลาให้คุ้มค่าตั้งแต่วันนี้เลยไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า